วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ อัปโหลดภาพหลักฐานนะครับ ที่เราใช้ในการ เพาะปลูกนะครับผ่านแอป FarmBook นะครับสำหรับ ประชาชนนะครับที่ทำการเกษตรนะครับ ก็คือแอปนี้เลย FarmBook นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการ อัปโหลดภาพแปลงนะครับที่เราเพาะปลูกล่าสุดนะครับ ก็ขั้นตอนก็จะมีดังนี้เลยนะครับให้เราเปิดแอป FarmBook ขึ้นมาได้เลย ขั้นตอนต่อไป ให้เราคลิกคำว่า ถ่ายภาพแปลงนะครับ ก็คือเลือกตรงนี้ก่อนนะครับถ้าใครหา เมนูนี้ไม่เจอนะครับให้เราเลือกตรงนี้ก่อน นะครับแล้วก็คลิกตรงนี้เลย จากนั้นทำการเลือก แปลงเพาะปลูกที่เราทำการ แจ้งล่าสุดนะครับในปี 2564 นะครับ แล้วก็ทำการ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นจะขึ้นหน้านี้มานะครับทำการคลิกคำว่า ถ่ายภาพแปลงนะครับกดเข้าไป ก็จะมี สองช่องทางที่เราสามารถถ่ายภาพได้นะครับ วิธีที่1ก็คือ ใช้กล้องโทรศัพท์แล้วก็ ไปที่แปลงเพาะปลูกนะครับแล้วก็ทำการถ่ายได้เลยนะครับ วิธีที่2ก็คือ เราก็ถ่ายเก็บไว้ก่อนในโทรศัพท์นะครับแล้วก็มาเลือกอัปโหลดนะครับ ในตัวอย่างก็คือเราจะใช้วิธีที่2ก็คือ เราไปถ่ายภาพแปลงเพาะปลูกก่อนนะครับเอาไว้ในโทรศัพท์จากนั้นเราคลิก แกลเลอรี่นะครับเพื่อทำการ เลือกรูปภาพนะครับเราก็เลือกรูปภาพที่เราทำการถ่ายเอาไว้นะครับ สมมติ เราทำการเลือกรูปภาพเสร็จใช่ไหมมันจะขึ้นรูปภาพมานะครับ จากนั้นให้เราคลิกคำว่าส่งภาพนะครับจะต้องคลิกส่งภาพด้วยนะครับ เพื่อทำการอัปโหลดเข้ามาในแอปของ FarmBook นะครับ โอเคหลังจากที่เราทำการคลิกส่งภาพ รูปภาพก็จะขึ้นมาด้านบนนี่คือการอัปโหลดเข้าแอป FarmBook เรียบร้อยนะครับ ต่อไปถ้าเรามีหลายภาพใช่ไหมเราก็คลิก ถ่ายภาพแปลงเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ทำการ เลือกรูปภาพนะครับทำเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือทำขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับก็ทำการอัปโหลดเรื่อยๆได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยสำหรับขั้นตอนวิธีการ อัปโหลดรูปภาพของ FarmBook ที่เราทำการเพาะปลูกนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลย